แน่นอนแท้จริงคือดวงใจ ส่งแววรักไปยืนนาน เปรียบดังกับแสงตะวันตระการ ยังคงแสงงามสครานแสงทองยืนนานเรื่อยมา
กองทัพธรรมนี่เป็นเดิมเนี่ยเป็นชื่อของ มูลนิธิ กองทัพธรรมมูลนิธิ โดยมีประธานมูลนิธิก็คือพลตรีจำลองศรีเมือง ที่เป็นประธานมูลนิธิ แล้วก็ถือว่า ชุมชนชาวสงฆ์ทุกแห่งเนี่ยก็อยู่ในสังกัดของมูลนิธิกองทัพธรรม กองทัพแห่งธรรม ที่จะ ไปทำอะไรก็คือเป็นการที่จะไปปฏิบัติธรรม สำหรับตนเอง ในเรื่องของการที่มาตั้งโรงบุญเนี่ย ถือว่าเป็น มีทั้งหมดมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็ก มีทั้ง นักบวชที่มาเกี่ยวข้องจะเรียกว่าเป็นบ้านวัดโรงเรียน ในการบริการอาหารเนี่ย ถือว่าจุดหลักเลยก็คือวิชาสุขศึกษา เพราะว่าในการบริการอาหารเนี่ยโดยเฉพาะการบริการอาหารที่มีคนมารับบริการเยอะแยะเนี่ยในเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้น เราก็ให้ความรู้เด็กว่าในการที่จะเกี่ยวข้องกับอาหารเนี่ยจะต้องมี เครื่องป้องกันไม่ให้เกิดการ กระจายหรือว่าอาจจะสิ่งที่จะปนเปื้อนในอาหารจะต้องสวมหมวก สวมหมวกกันผมร่วงลงไปในอาหารแล้วก็มีแมส ปิดปากปิดจมูก เพื่อป้องกันอาจจะมีไอจามหรือจะพูดมันก็จะมีน้ำลายกระเด็นถูกอาหาร แล้วก็เวลาหยิบจับอาหารก็ต้องมีถุงมือใส่ เนี่ยมันเป็นเรื่องของ สุขอนามัย นะอันนี้ก็คือพยายามทำแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ ที่เป็นหน่วยราชการเนี่ยก็มาตรวจด้วยเพื่อให้อาหารที่บริการประชาชนเนี่ยมีความปลอดภัย นะก็มีการเอาสุ่มตรวจในแต่ละโรงบุญโรงทานที่ตั้งเนี่ยก็จะมีสุ่มตรวจเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในอาหารที่ประชาชนนะมารับประทานนะ แล้วในการบูรณาการเรื่องอื่นๆอีกก็คือเด็กก็จะได้มาร่วมรับรู้ในบรรยากาศในช่วงนี้ที่ประชาชนมา เคารพพระบรมศพเนี่ยมันเป็นวิชาสังคม ได้เห็นสิ่งที่ได้เห็นได้รู้ได้เข้าใจเพิ่มขึ้นว่าสิ่งที่ในหลวงได้ทำให้กับประชาชนเนี่ย เป็นอะไรยังไงบ้างนะจำนวนมากมายมหาศาล แล้ว เป็นการเรียนวิชาสังคมก็คือสังคมที่เกิดเนี่ย จะเห็นเลยว่าสังคมอย่างนี้เนี่ยยังไม่มีที่ไหนในโลกที่เกิดอย่างนี้ในบรรยากาศอย่างนี้คือการให้การเอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน บรรยากาศเนี่ยมี บรรยากาศมันเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องความรักความเทิดทูนความเคารพกันเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมีแต่ละคนที่มาเนี่ย จะมีแต่ละกลุ่มแต่ละองค์กรเนี่ยที่ต่างมาจะมาช่วยกันเสียสละ หรือแม้แต่คนที่มาเคารพพระบรมศพก็ตามเนี่ย มีอะไรที่ใครทำอะไรให้กับ ตรงนี้ได้ก็พยายามช่วยกันนะมันเป็นการให้เป็นการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนี่คือสังคม ส่วนวิชาอื่นเนี่ย ก็เป็นวิชา อื่นเนี่ยก็คือในเรื่องของ จะเรียกว่ามันเป็นเรื่องของการคำนวณนะคำนวณอาจจะไม่ได้ เป็นตัวเลขเอามาคูณกันบวกลบอะไรกันเนี่ยนะแต่มันเป็นเรื่องของการคำนวณที่เด็กจะต้องเข้าใจว่า ในการที่จะ ตักอาหาร มันก็จะต้องตัก ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ต้องการกินให้อิ่มท้องเลยทีเดียวเพราะว่าอาหารที่มีผู้ที่มาบริการ มาบริการเยอะแยะฉะนั้นก็ตักพอประมาณสำหรับเขาเรียกว่ารองท้อง รองท้องเพราะว่าผู้มาที่มาเคารพพระบรมศพเนี่ยก็ต้องระวังตัวเองเพราะเรื่องการเข้าห้องน้ำห้องท่าอาจจะไม่สะดวกก็เลยต้องระวังเรื่องอาหารการกิน คำนวณในการที่จะตักอาหารปริมาณอาหารว่าจะตักอะไรยังไงแค่ไหนให้ไม่มากเกินไม่น้อยเกินนะนี่ก็เป็นการคำนวณ หรือแม้แต่เรื่องของ ก็ถือว่าก็เป็นการกะประมาณนะว่า ก็มีการแบ่งกลุ่มว่ากลุ่มนี้นะไปบริการผู้ที่อยู่ในเต็นท์นะที่มารอเพื่อจะ เข้าไปเคารพพระบรมศพเนี่ยเอานี่นะ อย่าลืมนะจำนะในอันนี้กลุ่มนี้นะกลุ่มนี้ก็คือผู้ที่อยู่ในเต็นท์นะกลุ่มนี้ตั้งแต่แถวนี้ถึงแถวนี้อะไรเนี่ยก็เป็นการได้จดจำกลุ่มประชากรที่จะต้องไปบริการกลุ่ม นักเรียนกลุ่มนี้จะต้องไปบริการประชาชนกลุ่มไหนบ้างก็จะแบ่งให้เห็นโซนว่าโซนหรือกลุ่มที่จะต้องไปบริการกลุ่มไหนบ้าง วิชาที่พูดไปก็วิชาสังคมวิชาคณิตศาสตร์วิชาสุขศึกษา วิชาที่สำคัญอันนี้พูดเอาจุดสำคัญของวิชาที่จะได้มาเรียนก็คือเป็นบูรณาการวิชา เป็นวิชาพุทธศาสนาเพราะนักเรียนนั้นนับถือศาสนาพุทธ ที่จะต้องพยายามฝึกปฏิบัติตนในเรื่องของเอาศาสนาไปเกี่ยวข้องตรงไหนใช่ ในเรื่องของนักเรียนที่เรียนอยู่ชุมชน ชาวโศกหรือว่าในชุมชนบุญนิยมเนี่ยนะก็จะมีปรัชญาของโรงเรียนสัมมาสิกขาทุกแห่งเลยนะว่า ศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา ศีลเด่นเนี่ย จะให้น้ำหนักเนี่ยในเรื่องของจะต้องมีศีลเด่นและคุณธรรมเนี่ย 40% ส่วนเป็นงานเนี่ยก็ต้องทำด้วยในการที่จะฝึกเพื่อจะเรียนรู้ในเรื่องของคุณธรรมเรื่องของการทำงานอะไรเป็น มันการทำงานนี่จะทำให้ได้เรียนรู้หลายๆอย่างอย่างที่เห็นเลยก็คือได้เรียนรู้ก็คือ ได้เห็นว่าความขี้เกียจมันเป็นยังไง นะนั่นก็คือความเป็นงานจะได้เรียนรู้ในเรื่องของ อบายมุขในตัวของความขี้เกียจด้วย นะแล้วก็ไอ้ความเป็นงานเนี่ยก็ 35% แล้วในเรื่องของฌานวิชาเนี่ย 25% ฌานวิชาเนี่ยคือการเรียนในห้องในหลักสูตรในวิชาการหลักสูตรที่กระทรวงกำหนด แต่จริงๆแล้วฌานวิชาเนี่ยถ้าจะให้ มากกว่านั้นเนี่ยฌานวิชาก็คือการรู้การเข้าใจการปฏิบัติตนให้มีคุณธรรมด้วยแล้วก็เข้าใจสิ่งเหล่านั้นเรียกว่าฌานวิชาในเรื่องของคุณธรรมด้วย นะคือมันจะสอดคล้องกันนะแม้แต่เป็นงานเนี่ยก็จะต้องถ่ายทอดเป็นเรียกว่าฌานวิชาเหมือนกัน มีศีลเด่น ก็ต้องมีฌานวิชาคือ เข้าใจและปฏิบัติได้แล้วเกิดผลนะอย่างเช่นขี้เกียจและสามารถทำให้หายขี้เกียจได้แล้วขยันขึ้น ก็จะรู้ว่าทำยังไงนะก็เป็นการถ่ายทอดรู้ว่าฌานวิชายังไงเนี่ยคือหัวใจสำคัญเลยของการมาเรียนที่นี่บ้านวัดโรงเรียนเนี่ยข้อสำคัญก็คือ คุณธรรมเนี่ยจะต้องมีเป็นหลักในการที่จะเรียนรู้อะไรคือเด็กเนี่ยคือเด็กที่มาเรียนที่นี่ก็จะถูกได้รับการปลูกฝังเรื่องของคุณธรรมเรื่องการเสียสละ คือมันเป็นสิ่งแวดล้อมนะที่เด็กมาเห็นเนี่ยเห็นคือจะเห็นแล้วก็มีการอธิบายให้เข้าใจว่าคนที่เข้ามามีความตั้งใจมาเคารพพระบรมศพนี่ความตั้งใจจริงๆเลยนะ บางคนก็มาตั้งแต่4 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าจะได้เข้าไปนะโอ้โหมันตั้งหลายชั่วโมง แล้วบางคนก็ มานั่งที่เต็นท์เนี่ยที่เรามาบริการที่เขาหิวมากเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำงานบริการแล้วก็พยายามทำให้ไวแล้วก็ให้คนที่เขามารอเนี่ยได้รับอาหารรองท้องให้ทันเวลาเพราะว่าตอนช่วงเช้าๆเลยเนี่ยบางทีไวมากเลย ฉันเด็กก็จะมีใจตรงนี้โอ้โหคือมีใจฝึกปลูกฝังความเสียสละพอไม่ได้รับทราบอย่างนี้ได้เห็นบรรยากาศจริงๆคนมาเยอะเลย แล้วก็เขาก็เห็นนะแล้วเขาก็เคยเข้าไปกราบพระบรมศพต้องไปรอคิวอะไรเงี้ยมันเป็นความยากลำบากขนาดไหนเขารู้เขาเข้าใจเวลาไปบริการก็มีความสุข ได้ช่วยให้คนหายหิวอะไรพวกเนี้ย มันเป็นอะไรที่เขาภูมิใจเพราะเขาได้ประสบการณ์เข้าไปกราบพระบรมศพเนี่ยต้องรอคิวโอ้โหกว่าจะได้เข้าไปมันหลายชั่วโมงมากเลยเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เขาได้รับคือทุกวันนี้นโยบายของ ทางรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ที่ว่าเห็นปัญหาหนึ่งว่าเด็กนักเรียนเนี่ย ขาดประสบการณ์จริงในการที่จะเรียนรู้ จากสังคมรอบตัว คือเรียนจะเน้นเรียนในห้องนี่เยอะมาก ก็เลยมีนโยบาย ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เนี่ยนะ คือก็หมายถึงว่า ให้มีประสบการณ์จาก เกี่ยวข้องกับอะไรที่ในชีวิตจริงๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริงๆเนี่ยเพิ่มขึ้น อย่างที่เห็นเนี่ยในบรรยากาศในสนามหลวงทุกวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่แต่ละโรงเรียนพยายามเอานักเรียนเนี่ย มาสัมผัสกับสิ่งที่จริงที่เกิดขึ้นในสังคมจริงได้เรียนรู้อะไรจากที่เขาได้ เห็นกับตาได้ยินกับหูอะไรเงี้ย ยัง ไม่มากพอหรือว่า ถ้าเทียบกับชุมชน บุญนิยมเนี่ย คือจะเป็นชุมชนที่มีงานมีอะไรรองรับและเด็กก็มีโอกาสได้ฝึก นะได้ฝึกประจำเลย ฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าหลายโรงเรียนนะที่เราที่ทราบเนี่ยก็พยายามที่จะประสานกับชุมชนที่โรงเรียนนั้นอยู่เนี่ยเพื่อที่จะเอาเด็กไปฝึกหรือว่าเป็นเรียนรู้กับเขาเรียกว่าอะไรปราชญ์ชาวบ้าน อะไรพวกนี้ที่ไปมีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านแต่ละด้านอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายโรงเรียนที่ยังไม่ได้ขยับอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าการจะทำงี้ได้เนี่ยครู จะต้องเสียสละเพิ่มขึ้น จะต้องมีภาระเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นหน้าที่ของครู ครูนี่ก็คือผู้ที่ จะต้องพยายามมีเวลาให้กับลูกศิษย์ เป็นผู้ที่เสียสละถือว่าครูนี่แปลว่าครูหรือครูนี่แปลว่าหนักนะ เป็นงานที่หนักแต่เป็นงานที่ ได้บุญมากเลย นะเป็นหนึ่งในสี่อาชีพ ที่พระพุทธเจ้าได้บอกไว้นะมีอาชีพที่หนึ่งคือนักบวช2หมอ3ชาวนา4ก็ครู
ตะวันนั้นเหมือนดังดวงใจ หากสิ้นแสงไปรักใคร ขาดความรักเหมือนชีวาวายจะเป็นหรือตายทั้งใจและกายไม่ไหวสุขสม